สะ
ไป
ปานหัวสิมาเนาะมื้อนี้
ไป
เออ
เดอร์
เด
แมนแมนบอก
เป็น
แมนสไปเดอร์แมนบ่เนี่ย ไม่ใช่ไหม
มันนี้ได้
ไหนจับดูสิ
บินได้
เอามันง่าย จก
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวความน่ารักนะคะระหว่างคู่พ่อลูกค่ะอย่างทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับลูกชายสุดหล่ออย่างน้องโตเกียวนั่นเองค่ะซึ่งไม่นานมานี้นะคะทางด้านของน้องโตเกียวค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการ admit นะคะเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยต่างก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไปเยี่ยมน้องโตเกียวกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะและล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการเดินทางไปหาน้องโตเกียวค่ะพร้อมกับเสิร์ฟโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะระหว่างคู่พ่อลูกออกมาให้กับ FC แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการโพสต์รูปภาพคู่กับน้องโตเกียวค่ะบอกว่าหายไวๆเด้อคำแพงซึ่งก็เรียกได้ว่าโมเมนต์นี้นะคะโอ้โหสร้างความประทับใจสร้างรอยยิ้มให้กับ FC แฟนคลับในความน่ารักของคู่พ่อลูกนี้กันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้เองนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการโพสต์คลิปเจ้าตัวกับน้องโตเกียวอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับข้อความที่โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าน้ำตาซึมพูดเต็มปากเลยหนูน้อยงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
ขาใคร ฮะขาใครนะ
ว่า
พ่อชื่ออะไร
ว่าพี่
ว้าเดี๋ยวหูจัก
ขาใครอ่ะ ขาใคร
ขาใครอ่ะ นี่อะไร ไปเดอร์แมน ขาไปเดอร์แมน
ชื่อใครอ่ะชื่อไบแมน
อืม
ไปเดอร์แมน
ไปเดอร์แมน
เว้ย
จังเดจังสิว่ายายมาดูพ่อ
โอ้ย กูก็หูตี
เอ้าทำไมพ่อมีหนวดล่ะหัวมัน
ในทีวีบ่
บ่ได้โทรศัพท์
อยู่ใน อยู่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์ อันนี้ตัวอะไรนะสะอะไร
เป็นฝรั่งเป็นฝรั่งมีหนวดเขาบอกยายมาดูพ่อ
สะ
สะ
ไป
ปานหัวสิมาเนาะมื้อนี้
ไป
เออ
เดอร์
เด
แมนแมนบอก
เป็น
แมนสไปเดอร์แมนบ่เนี่ย ไม่ใช่ไหม
มันนี้ได้
ไหนจับดูสิ
บินได้
เอามันง่าย จก โอ้ อ่ะ
และหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมได้มีการเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นนะคะทางด้านของชาวเน็ตก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะบางก็บอกนะคะว่าน่ารักมากหายไวๆนะคนเก่งพอชื่ออะไรพ่อบิ๊กพูดเก่งมากโตเกียวหายไวๆนะครับคนเก่งนะคะบางก็บอกค่ะว่าพ่อบิ๊กอยู่ในใจ ลูกๆค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คุณผู้ชมบางคนก็ได้มีการคอมเมนต์นะคะ บอกว่ายิ้มตามเลยอะเห็นโมเมนต์พ่อลูกน้องโตเกียวหายไวๆนะครับพ่อบิ๊กเข้มแข็งโตเกียวก็เข้มแข็งหายป่วยเป็นปกติไวๆนะครับ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ความน่ารักระหว่างคู่พ่อลูกอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับลูกชายอย่างน้องโตเกียวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยพอเห็นโมเมนต์นี้แล้วนะคะ ระหว่างคู่พ่อลูกก็ทำเอาถึงกับยิ้มไปตามๆกันเลยละค่ะ